เนาะ สวัสดีจ้ะ น้องชายเพิ่นตัดหยวกมาให้ น้องสาวกับน้องชายไปตัดหยวกมา แกงใส่หยังดีจ้ะพี่น้อง อ่อนอ่อนเลยจ้ะ ตอนเพิ่นตัดเพิ่นบ่ได้บอกยายสุ่มเลยบ่ได้ไปถ่ายคลิปมาให้เบิ่งนะ ถ้าตัดแล้วเพิ่นตัดแล้วเพิ่นจั่งเอามาให้ <laughs> ยังไม่รู้ว่าจะแกงใส่อะไร แกงใส่ไก่หรือแกงใส่ปลา ยังทันรู้เลยจ้ะ แกงใส่หยังก็ถ้าเบิ่งอีกทีหนึ่งเนาะจ้ะพี่น้องจ้ะ อืม ตอนนั้นเราก็สิมาทำ เพิ่นสิทำแกง น้องสาวสิแกงจ้ะพี่น้อง หลังจากได้มาแล้ว
อย่างเงี้ย เพราะมันบ่แซ่บ
เออ นั่นแหละ แต่จั่งบ่ได้เฮ็ดสั้นปานนั้น
เนี่ย
อืม อันนี้มือหมุนหมุนออกแนวนี้มันใหญ่ออกไปนำ เออ อืม กล้องอันนี้มันก็แปลกแปลก มันก็ไปเบลอ อืม หยวกพี่น้อง แกงหยวก เพิ่นสิแกงใส่อิหยังเกาะ เพิ่นบ่ใส่ไก่เด้พี่น้อง <laughs> เพิ่นอยากกินแกงใส่อิหยังเกาะลี ใส่สันหมู
สันคอ
สันคอหมู
เบื่อไก่ไก่มันเหนียว
อืม ขั้นตอนนี้เพิ่นตัดหยวกก่อนจ้ะ
มันมีไก่บ้าน
อืม อืม
ไก่ลูกก็บ่ค่อยกินนำนั่นล่ะ
อืม คันแกงใส่หมูเพิ่นก็มักกว่าไก่เนาะ เดี๋ยวค่อยเบิ่งกันอีกต่อจ้ะ หลังจากที่เรา อิหยังอะหยวกแล้วล่ะพี่น้อง <coughs> เอาใยหยวกออกแล้วเราก็สิมาตำเครื่องแกง เครื่องแกงก็บ่มีหยังดอกนะพริกแห้ง เพิ่นสิผสมใส่เทิงพริกแห้งพริกสดจ้ะ ก็จะมีตะไคร้หอมแดงกระเทียมข่านิดหน่อย อืม เครื่องแกงหยวก พริกแกง ตำเครื่องแกง โขลกพริกแล้วเราก็สิใส่ตัวนี้ค่ะ ส่วนผสมของเครื่องแกงเนาะ เดี๋ยวไปดูตอนโขลกเสร็จให้โขลกให้โขลกให้เสร็จก่อนด้วยจ้ะ ค่อยว่ากันอีกที อืม แต่เบิ่งตอนแกงเลยจ้ะ อืม ง่ายๆ คั่วง่ายๆ แต่ว่าแซ่บ แกงหยวก ปกติเขาสิแกงใส่หยังใส่ปลาโอ๊ยปลาเขาก็แกงเด้เนาะเขาแกงใส่หยังวะ
ใส่ปลาใส่ไก่แล้วแต่
ใส่ไก่ใส่ปลาใส่ปลาข่อใหญ่บ่เขาเคยเห็นแกงแม่นบ่เนาะ
ได้เบิด
แม่นบ่ปลาข่อใส่ไก่แต่หลักๆก็ส่วนมากก็สิแกงใส่ไก่
หอมหอมขิง ค่ะ
ข่าอันนี้หอมพี่น้องข่าเหลือง มันจะไม่จืดเหมือนข่าขาวข่าขาวใส่หลายเพิ่นสิเฮ็ดให้จืดข่าเหลืองเพิ่นก็ใส่หลายก็สิจืดแต่ว่าสิบ่คือข่าข่าข่าขาว
อันนี้ล้างแล้วเด้อ
ล้างแล้วจ้าเพิ่นปอกแล้วเพิ่นก็ไปล้างกระเทียมหอมแดงตะไคร้โขลกทุกอย่างส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันเข้าด้วยกันจ้ะเราไปดูตอนแกงนะจ๊ะจ้ะหั่นโขลกเครื่องแกงแล้วเราก็จะมาหั่นหมูนะจ๊ะของทุกอย่างก็เตรียมไว้นี่หยวกจ้ะหยวกกล้วยอันนี้อิหยังผักอีตู่ใบชะพูเฮ็ดกับข้าวก็สูตรไผสูตรมันคือว่าล่ะพี่น้องจ๋าไม่ได้แกงใส่ไข่นะคะใส่ไก่แกงใส่หมู
มันขอ
สันคอค่ะสันคอมันจะติดแทรกมันแหน่เนาะมันก็จะแซ่บมันก็จะนุ่มเนาะจ้ะเบิ่งแต่คนเฮ็ดคนกินคนเฮียนนี่ก็พอเด้อจ้ะสูตรใครแล้วก็สูตรใครบ่คือกันเด้พี่น้องการเฮ็ดกับข้าวอืมเพิ่นหั่นแล้วเพิ่นก็จะรวนหมูก่อนจ้ะรวนหมูคั่วนั่นล่ะจ้ะคั่วหมูซะก่อนแกงโขลกก็ไม่ได้โขลกละเอียดเนาะโขลกหยาบๆแล้วมันจั่งแซ่บใส่เกลือไปหน่อยคั่วหมูให้สุกก่อนแกงหยวกหยวกอ่อนอ่อนพี่น้องเห็นบ่นี่สูจกให้เบิ่งอ่อนคักหยวกมันก็จะนุ่มนุ่มปากหมูก็คอคอสันบ่คอสันหมูก็จะนุ่มเข้ากันไปเบิดทุกอย่างเดี๋ยวคั่วหมูให้สุกก่อนจ้ะคั่วท่าเราก่อนพี่น้องจ๋ารวนหมูให้มันสุกเสียก่อน น่ากินไหมคะ หมูนุ่มๆเลยพี่น้อง ข้อหมูข้อสันนอก มันก็จะนุ่ม มันจะมีน้ำมันแทรก มันก็จะนุ่มอร่อย โอเค ค่อยใส่พริกแกง เราจะใส่ใบชะพูด้วยนะ มันจะเป็นลักษณะเหมือนแกงคั่วนะ
อืมแกง
แกงคั่วหยวกกล้วย
แกงลาวเนี่ยผสมไทย
ลูกครึ่ง แกงลูกครึ่งพี่น้อง ใส่ใบชะพูด้วย มันก็จะหอมใบชะพูเนาะ อืม แค่หั่นซื่อๆก็หอมเลย เอามันออกแหน่จักหน่อยพี่น้อง
มัน
คั่วให้มัน
หอมๆซื่อๆ
หอมๆ มันเด้งดึง ต่อไปเราก็จะใส่พริกแกงที่โขลกเอง
พริกแกงหยาบหยาบจริงๆโอ้ย
แกงลูกครึ่งเนาะ ใส่กะทิให้นิดหน่อย ใส่ใบชะพูด้วย อืม หอมจริง
แต่บ่ใส่กะทิลูกไส้เขาก็บ่กิน
อืม ลาว ลาวหลายแดนแดแดนแดหลายลูกๆก็จะกินบ่เต็มปากเต็มคำนะพี่น้อง
คนละครึ่งทาง
<laughs> ต้องเอาลูกครึ่ง
เฮ็ดแล้วก็ต้องเผื่อเขานำแล้วก็แกงลาวๆเพิ่นก็บ่ว่าเท่าใดเล็กน้อยเนาะวัยรุ่น
วัยรุ่น วัยรุ่น คั่ว
หอมแล้วหอมแล้ว
คั่วไข่พริกแกงแล้วหอมหลายจ้ะ เราก็จะมาทำการปรุงนะ
คนเขา
เราคั่วพริกให้หอมแล้วก็จะมาทำการปรุง ตักเครื่องปรุงกัน เครื่องปรุงเราก็จะมี หัวใจก็คือปลาร้า
ลาขวด
ชูรส รสดีแล้วก็ปลาร้า คั่วทุกอย่าง เข้ากัน นุ่มๆ แค่คนซื้อก็รู้สึกว่านุ่มแล้วพี่น้องจ๋า อันกินสินุ่มส่ำใด หรี่ไฟก่อน มันสิไหม้ขอบกระทะ โอ้ย มันจะไหม้ขอบกระทะ หรี่ไฟก่อน
ผู้ใดขาดกันที่สองกล่องปล่อยบ่
ผู้เดียวตัวใส่กะทิ
กะทิเนาะกล่องหน่อยอยู่ในตู้เฮาบ่เห็นนำหรอก
อืม
เราใส่บ่เบิด
ใส่กะทิจ้ะ แล้วก็จะคั่วใส่กะทิ
พอแล้ว
อืม อย่าใส่หลายหมูก็มันอยู่แล้วล่ะเนาะพี่น้องเนาะ ใส่เพราะมันหอม เดี๋ยวค่อยมาดูอีกทีหนึ่ง
เติมน้ำอุ่น
อืมจ้ะคั่วหอมสุกทุกอย่าง เครื่องปรุงก็เติมน้ำ
คลุกคลิกคอดหน้าเดือดแล้วก็เอาอันนี้ใส่พ่อพ่อพ่อซับก่อน
จ้ะ เดือดแล้วเราก็ทำการใส่หยวกไปเลยจ้ะ เราดึงใยมันแล้วเนาะเนาะ
เอามาเบิ่งตอนสุกบัด
หน้าตามัน น่ากินน่ากินแกงหยวกจ้ะ หยวกต้นเขาตัดบริไทย เดี๋ยวให้มันสุกกันนะจ๊ะ จะทุกอย่าง สุกแล้วจ้ะขั้นตอนสุดท้ายก็จะเป็น
ยังยังไม่แมงลัก
ใบชะพู จะสุดท้ายแต่ไม่ท้ายสุดนะคะ เฮ้ยขอโทษจ้ะ หอมแห้ง ใบชะพู ใส่ได้ละมั่ง
อืมปิดก่อน
สุดท้ายท้ายสุดพี่น้องจ๋าก็คือใบแมงลักหรือพายีตู ทั้งหมดทั้งมวลคือ แกง คั่วหยวกก็ว่าได้เพราะเขาใส่ใบชะพู หอมคักอร่อยพี่น้องไปเฮ็ดกินเด้อจ้ะ
เป็นโอ้แนวตักอันนี้มาแต่
อืม โอ้ <laughs> จะพี่สองคนคนพี่น้อง
ลักมาแต่ใส่แต่ปีกออก เอาพอแล้วแหละสุกแล้วอืม
มาพี่น้องหน้าตาดีมีชัยไปกว่าครึ่งนะ อร่อยอร่อยค่ะ อืมเดี๋ยวให้ตักเนี่ย จ้ะ อืมแกงหยวก คลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้แหล้วเนาะจ้ะ ฝากเบิ่งฝากชม ฝากติดตามเพื่อเป็นกำลังแรงใจให้ยายสุ่มนั่นไปเด้อจ้า ขอบคุณทุกคนทุกท่านที่เข้ามาชมคลิปนะคะ ขอบคุณจากใจจริงค่ะ ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ